ผมส่งแค่นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่เกิดเรื่องวุ่นๆ
ไม่เป็นไรครับ ด้วยความยินดี
เฮ้ยทำอะไรอะอุ่น เฮ้ย
รีบกลับไปเลยนะก่อนที่ฉันจะมีอารมณ์
อะไรวะ
ใจเย็นนะคะคุณเทพ มนว่าเรากลับกันเถอะค่ะ
ไม่ได้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคุณ ลูกผมจะมีคดีติดตัวไม่ได้ ผมจะต้องคุยกับเขา เนตร เนตร
คุณพ่อมีอะไรกับเนตรคะ
ลูกไปตีหัวคุณชนชนกเขาเหรอลูก ลูกทำอะไรไปลูกรู้ไหม ลูกอยากติดคุกหรือไงฮะ ถ้าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยลูกเป็นฆาตกรฆ่าคนคดีอาญาเชิญนะลูก
พอเถอะค่ะ
ไม่ได้ผมต้องพาลูกผมไปขอโทษคุณชนชนกไป
คุณพ่อรู้ได้ไงคะ
อุ่นไม่ได้บอกนะเนตร
พี่ชนเป็นคนบอกมนเองค่ะ มนขอโทษนะคะที่เผลอบอกคุณเทพ
ชนชนก
เนตร
คุณเนตร
เนตร
คุณเนตร
เนตร เนตร
เนตรเนตรคะ
เนตร เนตร
คุณเนตร
คุณพ่อคะไปรถอุ่นดีกว่าค่ะ
ผมไปเอารถมารับ
ได้ เลวมาก นี่นายหักหลังฉันทั้งทั้งที่ฉันทำตามที่นายต้องการทุกอย่าง นายมันไม่รักษาคำพูด แล้วผู้ชายเขาทำกันแบบนี้เหรอ
นี่คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ยเนตร
ชน ชน เป็นยังไงบ้างคะ ชนเป็นยังไงบ้างนางเด็กคนนั้นมันร้ายกาจจริงๆเลยอ่ะ แย่มากชนคะไหนให้ทิพย์ดูหน่อย โอ๊ย อุ๊ย โอ๊ยมันเจ็บมากแน่เลยอ่ะ
คุณชนครับ ผมต้องขอโทษเรื่องเนชนกด้วยนะผมเพิ่งทราบเรื่อง ผมขอคุยกับคุณหน่อย ลูกผมไม่เคยมีคดีติดตัว ช่วยลูกผมหน่อยนะครับ
มนว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจมั้งคะ
คงเป็นแบบนั้นแหละครับ เขาอาจจะตกใจเลยป้องกันตัว คุณเทพไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะไม่พูดเรื่องนี้อีก แต่ทุกคนอย่าบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้นะครับ ไม่งั้นคุณเนตรเขาจะแย่ เพราะมันเป็นคดีอาญา ถึงเรายอม แต่กฎหมายไม่ยอม
อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้เอง
อยากระบายไหมเนี่ย
อุ่น คนเรามีชีวิตอยู่เพื่อใคร
อยู่เพื่อคนที่เรารักไง
แล้วถ้าเราไม่มีคนที่รักเหลืออยู่อะ
ไม่เอาน่ะเนตร อย่าคิดแบบนี้สิ อุ่นอะ รักเนตรมากนะ
ดีครับ คุณเนตรชนกใช่ไหมครับ
ค่ะ เออ มีมีอะไรเหรอคะ
ขอเชิญไปสอบปากคำในคดีทำร้ายร่างกายคุณชนชนกที่รีสอร์ทซีแซนซันครับ เชิญครับเชิญเลยครับ
เออเดี๋ยวค่ะคุณตำรวจเออฉันยังไม่ไปค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เน ตคุณ เนตคุณ คุณตำรวจจะพาเนตไปไหนคะเนตเนตไปไหนเนตเนต
สวัสดีครับคุณอุ่น
เนตโดนตำรวจจับไปแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ๊ยทำไมไม่รับเนี่ย
คุณอุ่นครับ ตำรวจที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมถามผู้กองเจ้าของคดีเขาไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
อุ่นก็ไม่ทราบอะค่ะพออุ่นกลับจากซื้อโจ๊กก็เห็นเนตขึ้นรถตำรวจไปแล้วอะค่ะ
หรือว่าจะเป็นตำรวจท้องที่ที่คนไปแจ้ง แล้วใครไปแจ้งครับ
เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
ชักจะหมดความอดทนแล้วนะ
นี่นี่ออกไปนะหยุดป่าเถื่อนสักที ออกไป